โอเคนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน LINE เกมเศรษฐีนะครับ
เริ่มเกม
ที่เราจะมาเจอกับใครไม่รู้นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เรามาดูกัน โอ้ เฮียแต้มแม่ง5 ล้านเลย ได้อยู่มา ลองดู
Double 12
ถ้าแพ้ก็
กรุณาเลือกไอเทมที่ต้องการสุ่ม
ไม่ว่ากัน <laughs>
สร้างหลุมดำ
เย็ดเคมันสั่งดับด้วย
9
ถ้าแพ้ก็ไม่ว่ากันนะครับ
ตาฉันแล้ว
12ไปดิ
Double 12 กรุณาเลือกไอเทมที่ต้องการสุ่ม
ดูทรงแล้วกูแพ้แน่เลย3 เองอ่ะ
เลือกพื้นที่สร้างอาคาร3หลัง ตาฉันแล้ว
3ไป สวย
3ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แตกดิ เยี่ยม6ไป
6
สวย เย็ดเข้
เสี่ยงดวง
โหดูดแม่งเลย
เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
6เป็นการตีป้องกัน ปึ๊บตัดการ์ดดิ มีตัดการ์ดสวย
ยอด
โอ้โหกูโดนอีกแล้ว
ใช้การป้องกันไหม
ไม่ใช้ครับ
ไม่นะ
ทำไมครับ ทำไม
เสี่ยงดวง
จะทำไมครับ
เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
ก็มาดิ ไม่เคยเสียว่าอยู่แล้ว เจอกับตัวอะไรไม่รู้นะ
Double
ผมก็
2
ห่างไปหลายวัน ไม่รู้ว่าจะเล่น อันนั้นหรือเปล่า
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ย หายแม่งดูด อ๋อ เรามีลืมไป เรามีป้องกันนะครับ ลืมไป เรามีป้องกันอยู่
Double 12
เฮ้ยมัน double ดีหรือเปล่า แต่อีกแล้ว ไอ้สัตว์แตกโคตรบ่อย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
ตั้งหลุมดำด้วยมึง ตรงไหนโห ตรงที่ผมยืนอยู่ด้วย เอาไป เอาเข้าไป
สร้างหลุมดำ
กูกันอยู่ดีแหละ อ่ะ เอาเข้าไป ยัดเก้แม่นด้วย
4
ฮัลโหล ดูซิว่าผมจะชนะมันได้หรือเปล่า
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
โอ้โห แตกรัวๆ
ตาฉันแล้ว
ตายฉันแล้วนะครับ 12 ไป
Double 12
โดนแม่งดักอีกป่ะเนี่ย ไม่โดนเว้ย
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ข้างล่างผมก็ไม่แตกเลย 2 ไป
Double 2 ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยว โอ้ย 9ดิ สวย
9
ไม่แตกข้างล่าง ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเลย
4สร้างหลุมดำ
โอ้โหแม่งสร้างหลุมนำตรงนี้ด้วย ผมชนะวิกแล้วกัน7ไป5 อีก
5
ต้องวิกแล้ว มาจะเอาล้มซะหน่อย
Double 12
ชนะเป็นวิกดีกว่า ตบมือเขาหน่อยตบมือเขาหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้สัตว์เก่งจังเลย
11
แม่งจะทอย10
กรุณาเลือกไอเทมที่ต้องการสุ่ม
เฮ้ย โอเคดูดด้วยชิบหายแล้ว โอ้ยผมโดนว่ะ สั่นได้ไหม1 2ปุ๊บ สวย
ตาฉันแล้ว
มา2ดิ เอาวิกแม่งแล้วผมไม่สนใจแล้ว
Double 2 ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
12เฮ้ยไม่เฮ้ยชิบหายแล้ว
11
ได้อยู่
10
10แม่งดูดไปตัวนี้มันมีดูดอะ เฮ้ยดูด เสียวแม่งมีสลายโล่ชิบหายเลย ดูด
สร้างหลุมดำ
โล่ผมยังนั้นอยู่
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
แน่ กูรู้มึงจะมายึดเมืองตรงนี้ไม่แดกกูหรอก
11ตาฉันแล้ว
8ได้ไหมวะ8ดิเอ้ย ได้อยู่
8 ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สวย 12ไป
5
เอ้า ยี่กูต่อ12เหรอวะ
10
10แม่งแตกอีกแล้วคลามมันแตกโคตรดีเลยตัวนี้
ตาฉันแล้วที่ต้องการได้เลย
เอานี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะจบวิกได้วันจะจบวิกได้หรือเปล่านะ
Double 12
ผมก็ไม่แน่ใจ ตัวดีข้างล่างมันแตกแก ยังเคโดดมานี้ด้วย ป้องกันผมยังออกอยู่นะ ผมมีป้องกัน 90% นะ นี่
5ตาฉันแล้ว
ไปไหนดีวะเนี่ย4ไปเฮ้ยเคลียร์ละ
4
ได้อยู่ <laughs> เชื่อว่าซอย2เมื่อกี้ตกใจหมด
Double 4
4 ข้างหลังมันแตกก็ดีเลย โอ้600 กว่าล้าน ตกทีนี่กูร้องไห้เลยเนี่ย
Double 12
ดูด มันจะมายึดเมืองนี้ผม ดูนะ หรือไม่ก็เมืองนี้
5
5แม่งเจ้า 9แล้วนะเมื่อกี้รู้เลยแม่งใช้คู่คีด้วย5โอ้โหกูติดก่อยแก10
ตาฉันแล้ว 10
เฮ้ยแม่งจะชนะวิกน่ะ ชิบหายแล้วกู
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเกาะยังไม่มีนี่หว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันผมก็แตกก็ดี ชนะเกาะมันได้ป่าวะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
โอ้โห
11
ได้อยู่ตกใจหมด46 ล้าน
Double 12เสี่ยงดวง
10โอ้โหไม่ชนะแล้ว อ้าวไม่ พลังผมยังแตกอยู่นะ พลังผมยังแตกอยู่
11
ชิบหาย แพ้เหรอวะเนี่ยโอ้โหแพ้ เอา แพ้ดิผมแพ้ ต้องไอ้เหี้ยมึงโง่มึงโง่วะเนี่ย <laughs> อ่ะ จะตกช่างมัน คูณ80ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิ โอ้600 กว่าล้าน
ตาฉันแล้ว
ออกจะร้องข้างล่างไม่ออกเลย <laughs> 6ไป8 อื้อหือเฮ้ยกูตกชิบหายแล้ว
8 ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่
ใช้การ์ด
โอ้โหดี
นะ
ป้องกัน
นะไม่มีตัดการ์ด10
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยว นี่ เฮ้ย8 6 โอ้โหเฮ้ยชิบหายแล้ว
6
เฮ้ยกู้แม่งมาเลย <laughs> มาผมดูดคืนก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่นะ เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
ตกไป ช่างมัน
สร้างแลนด์มาร์คหลุมดำ
ผมล้มว่ะ
ว้าดวงไม่ดีเลยวันนี้
โอ้โห แพ้เลย
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม